สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะวันนี้เชอรี่มา ไลฟ์สดทำอาหารให้ผู้สูงวัยทานนะคะ ยังก็จำหนาก็ได้ เมนูของเชอรี่นะคะก็เป็นเมนูคือฉู่ฉี่ปลากระพงเหมือนที่เคยทำนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะป้าเพนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณแม่
พันเพ็ญศรีเจริญ
อ๋อวันเพ็ญศรีเจริญนะคะ คุณแม่เพนอายุเท่าไหร่คะ
80ค่ะ
อ๋อค่ะปกติแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
มีความดัน
อ๋อโทษค่ะ
อย่างเดียว
โอ้ อ้าวเนี่ยเดี๋ยว น่าจะใส่ว่ะ ตอนนี้เชอรี่ก็เคี่ยวกะทินะคะ เคี่ยวกะทิรอกะทิแตกมัน ป้าเพนเป็นเพื่อนรักของแม่นวลนิดนะแม่ของเชอรี่เพื่อนรักกัน แม่ไปเล่น ป้าเพนไปเล่นกับแม่เชอรี่ทุกวันตอนมีชีวิตอยู่ ป้าเพนน่ารักใจดี ใส่บาตรให้แม่เชอรี่ทุกวันอีตะขาบ
ใส่ทุกวัน
ขอบคุณมากๆเล
จ้าจ้าจ้า
ยใส่บาตรให้แม่หนูแม่หนูก็ได้บุญหลายทาง
โอ้ยใส่ทุกมือ
ค่ะ ค่ะ
บ่มีลืม
ค่ะ
12 เดือนก็12 เดือน
ค่ะ อันนี้ถ้าเคี่ยวนานเดี๋ยวมันเชอรี่จะใส่พริกแกงเลยนะอันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จนะ อันนี้เอาใส่สีแดงซื้อได้เนี่ยมันสีแสบน้ำนี่สีน้ำพริกแกงเนี่ย ผู้เฮ็ดซุ่มซ่ามไม่ต้องเอาสีจังสีเคยเฟือดใส่เจ้าของนั่นดิ แล้วก็อันนี้เชอรี่ปั่นเองนะคะก็จะมีตะไคร้ หอมกระเทียมพริกนะคะแล้วก็รากผักชีด้วยที่ปั่นเอง เชฟนะอันนี้ล่ะ อันพริกหาเม็ดนึงเด้แม่กินได้เนาะหาเม็ดนะแต่กินนุ้ใส่10
อืม ได้
เม็ดไปผู้เฒ่าโจมเผ็ดก็เลยเหลือให้หาเม็ดพ่อ บัดเจ้าเฮ็ดกับข้าวให้ผู้เฒ่ากินเจ้าก็จะเฮ็ดเผ็ดหลายที่หลังเพิ่นว่า บุย ช่วงนี้ช่วงรอเคี่ยวถึงจะเทอาหารเสริมเพราะมันต้องใช้เวลาแม่ฟู่ เกือบลืม ช่วงรอ พริกแกงกับกะทิแตกนะคะเดี๋ยวเชอรี่จะ เอา ดีแนกนะคะดีไอคอนนะคะมีวิตามิน10อย่างนะคะมีส่วนผสมไวน์แดงนะคะ กินแล้วสดชื่นนะคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ไฟมันแรงจริงๆมันเบาสุดแล้วนะแต่ก็ยังแรง แม่กินบ่เบิดก็ได้เด้อแม่จิบจิบซื่อๆก็ได้เพราะว่าอันนี้ยันสำลักถ้ากินเบิดทีเดียว
โอ้ยบ่หมดเลยผม
เนี่ยนะ
บ่ค่อยมักกินน้ำ
อ๋อเหรอไม่ค่อยกินน้ำ รอฟู่รอฟู่รอฟู่เย่ค่ะรอฟู่สักครู่ค่ะ เป็นไงบ้าง
มันจะแซ่บเนาะ
อร่อยฝีมือหนูอร่อย
มันจะอร่อย
มีแต่มีคนมาแซ่บบอกว่าบ่ง่ายบ่ได้ตัวท่านผู้ชมนะแซ่บอีหลี
มัน มันนะมันมันนะมันถึงเครื่อง
ค่ะ ใช่แต่ว่าแม่บ่ต้องซดน้ำอะไรก็ได้ไงแม่ก็กินแต่ตอนปลาก็ได้นะ
จ้ะ
หนูจะขอเติมน้ำหน่อยนึงนะเพราะว่าแก๊สมันแรงคือสุดแล้วแต่มันแรง ค่ะ อันนี้ก็คือพริกแกงมันจะเค็มหนูจะใส่ตัดกัน
จ้ะเอาต้องใส่
ไม่งั้นมันจะบ่แซ่บใช่จะบ่แซ่บ
มันต้องใส่น้ำตาล
แม่นถ้าบ่ใส่มันจะบ่ตัดกันมันจะโจยโรยเลยแหละ
จ้ะบ่แซ่บ
แม่น ก็ใส่ซ้ำก่อนพริกแกงนั่นแหละ
จ้ะ
เพราะตอนแกงให้แม่นั่นนี่กินแม่นั่น
ก็ต้องใส่
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่
โอ้บ่
แม่ว่าป้ามันสิแซ่บอีหลาว่าซั่นเนาะ
มันบ่แซ่บ
หลังแม่หลังจากนั้นมาก็เฮ็ดปั๊บนะปั๊บตามเราบอกเฮ็ดใส่ว่าโอ้แซ่บเพิ่นน่ะแกงสับปะรดอะกะทิเขาชอบมากเลยแม่
ธรรมดาเป็นตามสูตรมันก็ต้องใส่
อืม นี่สิเฮ็ดกระเด็นใส่แม่เด้
เพราะว่าแม่ครัวโรงพยาบาล
อืม ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเฮ็ดจังไดวะเข้มปีเลยไหมบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้ เพราะกับ
มันเค็มอยู่ในพริก
ใช่ใช่ไม่หนูไม่รู้ไงตอนที่ทำแกงเผ็ดที่นี่ให้เขากินตอนมาดูแลเขาแรกๆอ่ะว่าเฮ็ดไหนวะ
มันเค็มกับพริก
วัน นี้หนูอ่านในหนังสือมั้งหรือแม่บอกเนี่ยอ๋อเจ้าก็ใส่น้ำตาลตัดเอาที่เหรอว่าสั่นวะ วันนี้พ่อเฮ็ดเทื่อที่สองอ่ะแกงสับปะรดกะทิอ่ะเขาชอบกินอู้แซ่บแม่วะแซ่บขึ้นเสียงสูงหอมเด้ แซ่บคนวะ
มันต้องใส่กะทิต้องใส่น้ำตาล
ตัดความเข้มของมัน
จ้ะ
หอมบ่แม่หอมบ่
หอม
อร่อยมีคนชมว่าอร่อย ทีเนี้ยหนูจะใส่ปลาแต่หนูจะเติมน้ำนิดนึง
จ้ะ
ปลาเปิดไปบ่ได้ตัวแมงวันตอมปลากระพงมันมาแมงวันมันมา
แห้งบ่ปลากระพง
โอ้ยโล เดี๋ยวโล 130
อืม
ค่ะ
เขาทำเป็นชิ้นแล้วแบบนี้บ่
ใช่ใช่หั่นเป็นชิ้นแล้วอยู่ดาวเจริญฟู้ด
อืม
ใช่ อันนี้เป็นปลากระพงนะคะ เป็นแต่แซ่บบออีสาบอ อีสาบอเพนบอ
อืม
อันนี้เชอรี่ลวกน้ำร้อนมาจากบ้านนะคะเพราะว่าถ้าไม่ลวกนะมันจะคาว ล้างเกลือด้วยแล้วก็ลวกน้ำร้อนด้วยใช่ใช่
ล้างเกลือแล้วก็ลวก
ก็ดีบาดีไปตั้งโป๊กใหม่เอ้ยตั้งอัดมัน คือพริกแกงกระเด็นใส่ กลับด้านเอาค่ะกลับด้านเอา ตอนนี้เชอรี่กำลังเอาปลาใส่นะคะ ปลาใส่ใน กะทิในเครื่องแกง ค่ะ กลับด้านแล้วก็ปิดหน่อยนึงมันสิได้
จ้า
มันสิได้บ่คาวมันสิได้สุกนะ เพราะถ้าประเภทคนเมื่อกี้ยังบ่ได้อัดนะยังบ่ได้กดอัด ขอปิดฝาแป๊บนึงจะได้สุกเร็วๆ กล้องเรา ได้อยู่เนาะ
หอมเนาะ
แซ่บดีเด้
หอมเครื่องแกงแซ่บอยู่แล้ว กะทิเป็นขวด มันต้องถึงเครื่อง
ค่ะ พี่แกงอันไอเนี่ยบ่ใส่กับบ่ได้มันบ่แดงบ่งาม
เออมันต้องใส่
มันต้องเอาของเขาใส่มันถึงจะงามบ่แดงอันถ้าเขาอยากให้แซ่บเขาก็โขลกพริกแกงเองมันจะแซ่บ
บ่ซื้อเอาสมัยนี้บ่ต้องมาโขลก
ไม่หนูไม่ได้โขลกปั่น เครื่องปั่น มันต่างกันอยู่เด้พริกแกงตลาดอย่างเดียวกับหนูปั่นใส่นะคนละเรื่องอยู่นะ คนละเรื่องรสชาติต่างกันอยู่ แซ่บต่างกัน แม่ว่าเจ้าเฮ็ดหยังคือแซ่บแถวฉันว่านะ อันนี้มันต้องเสิร์ฟ แล้วมันไม่สวย <laughs> หนูเติมน้ำหน่อยหนึ่งนะ
จ้าจ้าจ้า
หนูกลัวมันไหม้
ได้เลย
แม่จะให้หนูกลับอีกทีไหมหรือว่า
กลับจ้า
กลับอีกทีเนาะ
จ้า
กลับอีกทีเลยกลับปิดฝาอีกทีหนึ่ง
จ้า พอดีอันกะทิมันจะได้
มันซึมมันจะซึม
เข้มข้นขึ้นนะ
ค่ะ คนเคยคนแล้วมันบ่ไปใส่บ่มาบัดนี้ก็เลยพลิกเอาง่ายกว่า <laughs> เคยคนแล้วเห็นว่าหลายคลิปเลยนะก็เลยบอกคน
มันไหล
คนแล้วมันก็ยึงสิล่ะมันก็ไหลตะลืดตะลืดไป <laughs> ก็เลยกลับด่านเอาง่ายกว่า
จ้าจ้า ต้อง กลับด้านจ้า ต้องกลับด้าน
คิดฮอดแม่เนาะ ทุกครั้งที่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็จะคิดฮอดเรา
โอ้ย ใส่บาตรนี่แต่ของดีๆบ่เคยใส่ของบ่ดีเลย
ค่ะ ค่ะ พอยัง
น้ำส้ม
พอยัง เพราะหนูลวกมาแล้วเนี่ยพอแล้วเนาะ
โอ้จ้าพอ
เพราะว่ามันกะทิมันจะมันเกินนะ
จ้า น้ำส้มบ่ใส่กาโตะใส่อะไร ของดีๆทั้งนั้น
มะกรูด
มาชิมได้เลยอร่อยมากหอม่มาก
ใช แซ่บหลาย อุ้ยน้ำมันแข็งอยู่เลยแม่หนูเติมน้ำอีกนิดนึงได้บ่มันแข็งน้ำมันแข็งหรือบ่ให้เติม
หมดเติมก็ได้
เออโอเคโอเค หนูจะเอาอันความหอมให้โดนมะกรูดให้มันหอมซื่อๆเด้
ไม่ถ้ามันน้ำมันเยอะมันเหมือนแกง
อืม อืม
มันไม่เป็นชูชี
อืม เอ๊ะชูชีกุ้งอ่ะพี่น้องมากินตอนยุ่งเทศเพแล้วกินดูเป็นแบบนี้แหละแต่เป็นกุ้ง
จ้ะ
หรือปิดเด้แก๊สอ่ะ
ปิดปิดจ้ะ
โอเค
หอม
อิจฉาป้าเพนไหมป้าเพนสิเดซีบเหรอเด้
มามาเซินเซิน
กินไหมคะกินด้วยกันไหมคะ
พอสามชิ้นพอไม่หมด
เออป้าเพนชิมแค่คำหนึ่งโชว์เขาเฉยๆนะ
อ๋อ
เออ โชว์เขาเฉยเพราะอันนี้หนูยกให้คุณแม่เป็นแขกรับเชิญให้หนูป่านนี้ ชูชี น่ากินไหม น่ากินไหมมากินน้ำกันเด้อ <laughs> อันนี้หนูเสิร์ฟแม่ได้ป่ะนี่
จ้ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป่านนี้หนูสิถือไว้แล้วแม่เอาสอดจิกอันเนื้อปลาแล้วก็ซิม
จ้ะ
ค่ะ
วางไว้เลยก็ได้
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ ชิมเลยแม่กระจิบอันนี้ให้หนูหน่อยนึงค่ะ
แล้วก็พงมันเนื้อมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่เป่าได้ไหมเป่าได้ลวกปากได้ อันแล้วบัดนี้แล้วซีมหน้าให้หนูนิดนึงบัดนี้สมมติว่ามันหวานไปแม่ไปเติมน้ำปลาแต่ไทยมอแม่ก็ต้องเติมน้ำตาลเอานะ
พอดี
เป่าเด้อเป่าเด้อ
ราดข้าวอร่อยมาก
เอ้ยเออมีแต่คนชอบอร่อยนี่ดูแม่ดูสีอยู่น่ากินจะตาย เป่านะ ยกนิ้วโป้งให้ลูกนะที่ล่ะ
สองป้องเลย อร่อยมาก
<laughs> อันนี้ค่ะให้คุณแม่เพนนะคะเชิญอาหารเสริมดีแนกนะคะของดีไอคอนค่ะ
จ้ะ
เบาๆนะแม่เดี๋ยวสำลักนะ อร่อยไหมอร่อยอาหารเสริมอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เหมือนไวน์แดงเหมือนไวน์แดง
อร่อย
มันไอ้นั่นเนี่ยมันละลายไขมันด้วย ประมาณว่าเพื่อถ้ากินอย่างมันก็ละลายไปน้ำนะคะ
เรา มันเป็น
จ้ะ
ขวด อ๋อมันเป็นแบบนี้
เคยเอาให้หลอดหนึ่งแล้วแต่จำไม่ได้ว่าพี่โอกินหรือแม่กินเคยให้หลอดหนึ่งแล้ว
อันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย
สมัครสมาชิก490ไม่สมัครอ่ะหนูได้กำไรแล้ว590ถ้าไม่สมัครแค่นั้น
อืม อร่อยนะ
อันนี้ส่งออกไม่เกี่ยวราคาส่งออกไม่เกี่ยว
จ้ะจ้ะ
มันจะหมดเวลากี่นาทีมันเหลืออีก2นาทีงั้นเราบ๊ายบายเลยเนาะ
จ้ะ พูดแซ่บอีหลีเด้
ขอบคุณ อีลีขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปเชอรี่นะคะขอให้คนดูคลิปเชอรี่นะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนเด้อสาธุบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย